วิธีเลี้ยงไก่ม่า ตั้งแต่เกิดจนเป็นหนุ่ม ให้ประสบความสำเร็จ คลิปนี้มีบอกหมดเปลือกนะครับ ว่าการเลี้ยงแบบไหนให้ประสบความสำเร็จเมื่อเขาโตเป็นหนุ่มนะครับ แบบไม่ให้ไก่เสีย แล้วก็ให้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เราไปดูกันนะครับ หมดเปลือกแบบไหนนะครับ โดยอชัยไผ่ตัน นำมาเล่ามาบอก โปรดแสดงความคิดเห็นถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เราชอบต่างกันแต่เราไม่แตกแยกนะครับ เรามีหัวใจเดียวกันนะครับ ครับสวัสดีครับผมอชัยไผ่ตันนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การเพาะ ไก่พม่าและการเลี้ยงไก่พม่า ที่เป็นแข้งหน้า นะที่เป็นแข้งหน้าจัด นะครับ แล้วออกม้าล่อ นะครับเราควรทำอย่างไร นะครับก่อนอื่นนะขั้นตอนผสมก่อนเลยนะครับเราก็คัดสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีสายที่แข้งหน้าจัดไม่ใช้ปากนะไม่ใช้ปากนะครับมีการชิ่งขยายม้าล่อลำวงนะครับจะใช้ปากต่อเมื่อตอนขั้นสุดท้าย นะ ตอนที่ตรงข้ามหมดสภาพแล้วนะครับ เอาสายพันธุ์สองพ่อแม่พันธุ์นะมาใส่กันนะฮะสายเลือดมันจะได้ยีนออกมาตรงกัน นะครับ คราวนี้พอพ่อลูกออกมานะครับ เน้นความแข็งแรงนะครับ เน้นความแข็งแรงก็ต้อนรับด้วยน้ำว่านป้องกันโรคของไผ่ตันก่อนนะครับ ให้กินไปเลย นะครับ พม่านี่เลี้ยงง่ายสุดนะให้กินไปปล่อยธรรมชาติ นะครับปล่อยธรรมชาติดูแลตรงว่าไม่ให้พวกหมาพวกแมวนะมากวนแค่นั้นเองนะฮะ นะครับ แล้วก็พอเขาโตมานะครับพอเขาโตมา เป็นหนุ่ม นะเป็นหนุ่มอย่าเพิ่งไปแตะอย่าไปไปจับไปลองอะไรนะครับ คนโบราณบอกว่าคนเฒ่าคนแก่สมัยผมเป็นเด็กนะ ไก่หนุ่มๆเจ็ดเดือนแปดเดือนนะเอามา มาแตะดูนะมา ลองดู คนเฒ่าคนแก่จะบอกผมเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเคลื่อน เดี๋ยวมันจะเดาะ นะครับ เดี๋ยวมันจะการ คือไก่ม่าน่ะมันเป็นไก่ต้องรออายุนะครับ ไก่รออายุ นะครับต้องอย่างน้อยๆก็ขนแหลมนะ แหลมเต็มนะครับหรือถ่ายถ่ายใหญ่เลยก็ดีแล้วค่อยจับมาเพราะว่าโครงสร้างกระดูกนะธรรมาที่ลูกผสมนะได้งอนมาผสมด้วยยิ่งดี โครงสร้างกระดูกเขาใหญ่ๆนะครับแล้วก็พอได้อายุปุ๊บนะเป็นไก่ถ่ายแซมเสร็จนะครับโครงสร้างเนื้อตัวก็แน่นนะครับกระดูกก็แข็งแรงนะครับเวลาเราไป ลองไปอะไรนะมันไม่เคลื่อน แล้วจิตใจก็จะเต็มร้อยนะครับ นะจิตใจจะเต็มร้อยเลยเราจะไปแตะตอนเด็กๆอายุอ่อนๆ ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็น พอสายพันธุ์ดีอยู่แล้วใจเย็นๆนะบางคนเลี้ยงม่านี่เลี้ยงไก่ม่านี่ ไปก็เสียนะโดน กระทบตรง ตัวหน่อยก็ฮะ ดองแดงไปหมด เพราะโครงสร้างยังไม่ได้ไงอายุยังไม่ได้ นะครับแล้วใจ ยังไม่เต็มร้อย นะทุกแทบทุกสายพันธุ์นะ เน้นเน้นหลักๆต้องเอาเต็มร้อยนะครับเมื่อเขาได้อายุนะขนแหลม นะขนแหลมนะไก่สิบเอ็ดเดือนประมาณสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนเนี่ยพอเต็มปุ๊บก็จับมาลอง ลองก็นวมก่อน นะนวมก่อนอย่าเพิ่งโผมกลางสังเวียนนะกลางเสร็จก็เอามุ้งเขียวนะล้อม นะล้อมล้อมหมดเลยสูงๆหน่อย เพราะมาล่อชอบกระโดดสังเวียนพอกระโดดคุณรำคาญคุณตบลงตบลงตบลงไปนี่รำคาญก็เบื่อก็ทิ้ง นะเพราะว่ามันมีความลับเส้นผมบางภูเขานิดเดียวเองนะ คุณอย่าใจร้อนใจเย็นๆนะครับคราวนี้คุณฝึกมัน นะฝึกไก่มานะวิ่งล่อมันกระโดดขึ้นแล้วมันขึ้นไม่ได้มันก็ลง นะ นะครับ ใส่นวมก่อนเพราะว่า นะจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร นะครับก็คราวนี้พอมันชินแล้วนะครับชินแล้วไม่โดดไม่อะไรแล้วก็ แล้วก็ เช็คได้ เช็คได้ที่สำคัญนะครับเวลาเลี้ยงไก่ม่านี่ไม่ต้องไปลงขมิ้น อย่าไปใช้น้ำร้อนน้ำอุ่นไม่ต้องน้ำเย็นเป็นน้ำเย็น วิเศษสุดครับน้ำเย็นนะครับ นะ ไม่หนักหนาอะไรนะแค่นวมแล้วก็วิ่งสุ่มวิ่งลู่ นะแล้วก็ นะตะข่ายนะปล่อยตะข่าย นะครับง่ายๆแล้วก็ วิ่งสายพาน อย่างไก่สายพานมาล่อนะฮะคุณระวังนะ มาล่อหมดแรงหมดสเต็ป ล่อไม่ออกยุ่งนะครับ วิ่งสายพานเลยนะ วิ่งสายพาน เพราะว่าถ้าแค่วิ่งสุ่มไก่ก็ได้แค่กำลังแค่นั้นวิ่งสายพานมากๆนะค่อยๆไต่ไปทีนิดทีนิดเอาจนแบบไม่หอบไม่อะไร พอมาล่อเราวิ่งแบบไม่มีการหอบ เวลาไปเจอจริงๆแล้วนะครับ นะครับเจอจริงๆแล้วก็จะวิ่งแบบไม่เหนื่อยนะให้ตรงข้าม ให้ตรงข้ามเหนื่อยก่อน นะเหนื่อยก่อนแล้วค่อยจะมาไล่บีนะครับ นี่อันนี้คือเหตุผลที่ว่าการเลี้ยงไก่มาที่มาล่อ นะครับการฝึกฝนต้องมีเป็นตาม step นะตาม step นะครับ ไม่ใช่คุณไปเช็คแป๊บเดียวนะคุณทิ้งเลยเสียดาย นะครับเสียดายของนะครับสายพันธุ์ดีๆคุณที่ไป ไปสั่งซื้อเข้ามาเขากลัวจะเพาะได้สายเลือดดีๆฟาร์มดังๆแบบนี้ เขากลัวจะได้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นคุณเอามาแป๊บเดียว มาลองไก่บ้านคุณน่ะ คุณต้องให้โอกาสเขาไก่บางทีมันแพ้อากาศนะ การเดินทางก็เหนื่อยก็แพ้อากาศนะเมื่อยล้ากล้ามเนื้อเมื่อยล้าก็ มา ไก่บ้านคุณก็เป็นพระเอกไป นะครับ นะแล้วก็ไปโจมตีของพวกฟาร์มดังๆนะไม่ถูกนะครับ คุณได้สายเลือดดีมาแล้วนะคุณต้องขับใจเย็นๆตาม step นะครับ นะตาม step ที่ผมบอกมาก็ได้อายุ นะนวม สังเวียนกลางแล้วก็มุ้งรอบนะครับอยากให้ไก่กำลังก็มีวิ่งสุ่มมั่งลงนวมมั่งนะครับ แล้วก็นวมเยอะๆนวมสวมปากเยอะๆนะครับแล้วก็วิ่งสายพานเยอะๆนะวิ่งสายพานมากๆนะครับ ไก่ ไก่ม่านี่ ไม่หมดแรงเป็นนี่เป็นพระเอกเลยนะครับเป็นเทพเลยนะ ผมบอกให้ไก่ที่ไม่ใช้ปากไก่ที่วิ่งมีลีลา วิ่งล่อยาว ส่วนมากจะโดนตะคุบตะคุบตะคุบนี่เวลา ขาล้าแล้ววิ่งไม่ออก นะโดนเขาตะคุบยุ่งเลยนะครับ ทำแบบนี้นะจะประสบความสำเร็จนะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมบอกมาคือตำราเก่าแก่ของคนโบราณที่ประสบความสำเร็จ คุณมีสายเลือดดีๆอยู่แล้วก็ถนอมเขานะไม่ต้องไปหาไกลนะเพียงคุณรู้หลักแค่นั้นเองนะไก่ไก่มากคุณก็วิเศษแล้ว นะครับ นะก็สามารถ ไปอวดไปโชว์เขาได้เลยนะครับ แล้วคุณจะมีชื่อเสียงนะครับ จากผมอ.ชัยไผ่ตันหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่ชื่นชอบในหัวใจไก่ม่านะฮะ นะครับไก่อื่นไม่เป็นไรชอบใครชอบมันฮะเราไม่ว่านะรักใครรักมันก็หัวใจเดียวกันนะเรารักไก่เนาะคนรักไก่นะครับเราก็พัฒนาไปนะครับไก่ม่านะครับ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ